สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูฝนนะคะ ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยค่ะ ในวันนี้จะเป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของคำประพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำประพันธ์ร้อยแก้ว หรือคำประพันธ์ร้อยกองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเดี๋ยวเราไปรู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนบอกความหมายของคำประพันธ์ที่เป็นร้อยแก้ว และความหมายของคำประพันธ์ที่เป็นร้อยกองได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ นักเรียนอ่านคำประพันธ์ร้อยแก้ว และคำประพันธ์ร้อยกองได้ถูกต้องนะคะ และข้อที่สาม นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนค่ะ เมื่อทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ร้อยแก้วนะคะ ร้อยแก้วก็คือคำประพันธ์ที่ไม่จำกัดถ้อยคำและประโยคนะคะ ไม่มีกฎเกณฑ์ทางฉันทลักษณ์เป็นรูปแบบต่างๆตายตัวนะคะ เราจะเห็นข้อความที่เป็นบทประพันธ์ที่เป็นร้อยแก้วได้จากตามหนังสือต่างๆนะคะ ที่ไม่ได้มีรูปแบบตายตัว ไม่มีฉันทลักษณ์อะไรเลยนะคะ คือความเรียงต่อกันไปเรื่อยๆ เราเรียกว่าร้อยแก้วนะคะ คำร้อยกองนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองลักษณะก็คือกาพย์นะคะ แบ่งเป็นกาพย์ยานี กาพย์ฉบัง กาพย์สุรางคนาง กาพย์ขับไม้นะคะ สองก็จะแบ่งเป็นกลอนนะคะ กลอนก็จะแบ่งเป็นกลอนแปด กลอนหกนะคะ ซึ่งจัดเป็นกลอนสุภาพและยังมีรูปแบบอื่นๆได้อีกนะคะ เช่น กลอนดอกสร้อย กลอนสักกวา เพลงยาว เสภา นิราศ กลอนบทละคร กลอนเพลงพื้นเมือง และกลอนกลบทต่างๆนะคะ เมื่อเรารู้ความหมายของของร้อยแก้วและร้อยกลองแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูคลิปการสอนเพิ่มเติมกันเลยนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจดูคลิปการสอนที่ครูฝนนำมาด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
คำประพันธ์กลอนสุภาพ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำประพันธ์ ประเภทร้อยแก้ว และกลอนสุภาพกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้เรื่องคำประพันธ์กันก่อนดีกว่าค่ะ คำประพันธ์สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทคือคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้ว และคำประพันธ์ประเภทร้อยกรอง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วกันก่อนดีกว่าค่ะ คำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วหมายถึงการนำถ้อยคำมาเรียบเรียงให้สละสลวยด้วยการคัดเลือกคำและสำนวนมาใช้อย่างเหมาะสมทำให้ผู้อ่านเกิดความรู้สึกคล้อยตามหรือเกิดจินตนาการตามจุดประสงค์ของผู้เขียนเรียกว่าคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้ว
คุณครูครับ แล้วคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้ว เราสามารถหาอ่านได้จากหนังสืออะไรได้บ้างครับ
หนังสือที่มีคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วสามารถพบได้ในวรรณคดีและวรรณกรรมเช่นเรื่องราชาธิราชฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนเช่นตอนกำเนิดมะกะโท เรื่องนาคพระโขนงที่สองพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นักเรียนคะต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องการอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วกันดีกว่าค่ะ การอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วมีทั้งอ่านในใจและอ่านออกเสียงควรระวังการอ่านเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องเพื่อจะทำให้เข้าใจความหมายของข้อความชัดเจน คุณครูคะคุณครูช่วยยกตัวอย่างการอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้วที่ถูกและผิดกันบ้างดีกว่าค่ะเริ่มจากการอ่านที่ถูกต้องกันก่อนนะคะ การอ่านที่ถูกต้อง คือหลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้วขวัญกลับเข้าห้องเพื่อทำการบ้าน การอ่านที่ผิดคือหลังจากรับประทานอาหาร เย็นแล้วขวัญกลับเข้าห้องเพื่อทำการบ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกตัวอย่างดีกว่าค่ะ การอ่านที่ถูกต้องคือทุกคนต้องประพฤติธรรมตามหน้าที่ตามฐานะของตนจึงจะทำให้หมู่คณะเรียบร้อยและรุ่งเรือง การอ่านที่ผิด คือทุกคนต้องประพฤติ ธรรมตามหน้าที่ตามฐานะของตนจึงจะทำให้หมู่คณะเรียบร้อยและรุ่งเรือง เอาละค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองกันต่อดีกว่าค่ะ คำประพันธ์ประเภทร้อยกรองหมายถึงการนำคำคล้องจองมาร้อยเรียงตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์รูปแบบต่างๆ เช่น โคลง ฉัน กาบ กลอน ร่าย กำหนดจำนวนคณะ บท วรรค คำ และการสัมผัส สามารถพบได้ในวรรณคดีและวรรณกรรม เรื่องกาพย์พระชัยสุริยา กลอนเสภาขุนช้างขุนแผน โคลงโลกนิต ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดก ซึ่งในบทนี้จะยกตัวอย่างกลอนสุภาพ คือ ความดีมีอยู่คู่ชั่ว ติดตัวกลั้วอิงอาศัย ทำดีดีช่วยอวยชัย ทำชั่วชั่วให้ใจตรม ผลดีนี้นำความสุข ผลชั่วกลั้วทุกข์ทับถม ดีเด่นเห็นผลชนชม ชั่วช้าพาจมตรมตรอม หลักภาษาไทยของกำชัยทองหล่อ หวานคำล้ำรสอมฤต ชโลมจิต ส่างโรค โศกสัน น้ำคำ น้ำชุบ ชูชีวัน ชวนชื่น หื่นหรรษา ห่มฤดี คำเพราะสนอสนานจิต ทุกหน่ายคลายพิษ บุญสุขศรี ร้อยยา แพทยา ยาชีวี รือถึงกึ่งวจี เจรจา หลักภาษาไทยของกำชัยทองหล่อ เอาละค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแผนผังกลอนสุภาพกันบ้างนะคะ ต่อไปเรามาดูลักษณะการอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองกันบ้างดีกว่าค่ะ การอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองต้องเข้าใจลักษณะของกลอนสุภาพ การอ่านต้องรู้จักแบ่งวรรคให้ถูกต้องเพื่อให้เกิดความไพเราะ นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องกลอนสุภาพนั้น เรามาพักทำกิจกรรมที่ครูเตรียมมาฝากกันก่อนนะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องกลอนสุภาพกันต่อเลยดีกว่าค่ะ กลอนสุภาพหมายถึงกลอนที่ใช้ถ้อยคำและทำนองเรียบเรียบ กลอนสุภาพแบ่งออกเป็นหลายชนิด มีชื่อเรียกต่างกัน ถ้าเรียกชื่อตามจำนวนคำในวรรคก็มีเช่น กลอนหก กลอนเจ็ด และกลอนแปด
คุณครูครับ คุณครูช่วยยกตัวอย่างกลอนแต่ละชนิดหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะ เริ่มจากตัวอย่างกลอนหก ผีเสื้อแสนสวยโบยบิน จากถิ่นที่อยู่อาศัย พลิ้วปีกร่ายรำเริงใจ ชื่นชมดอกไม้รายทาง บินสู่ป่าเหนือเมื่อร้อน สัญจรเที่ยวไปไพรกว้าง น้ำตกภูผาป่าปาง ทุกอย่างสวยสดงดงาม จากผีเสื้อกับทุ่งหญ้าของวินัยรอดจ่าย ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกลอนเจ็ดกันบ้างนะคะ เธอคือคนเก่งและฉลาด เปรื่องปราดรอบรู้ไม่อับเฉา จึงถูกคัดเลือกจากพวกเรา มาเข้าร่วมคณะวิจัย ลุกขึ้นมาเถิดเจ้าเพื่อนแก้ว รู้แล้วเลิกงงหรือสงสัย ร่วมกันท้องฟ้าอันกว้างไกล มองเห็นไหมดาวเรียงเคียงราย เรามาดูตัวอย่างกลอนแปดกันบ้างนะคะ โน่นไงดวงอาทิตย์แสงเจิดจ้า เจ้านภาศูนย์กลางดาวทั้งหลาย เป็นจุดรวมแสงสว่างอันพรางพราย เปล่งประกายพลังจ้าประดามี ล้อมด้วยดาวเคราะห์ถึงเก้าดวง ได้โชติช่วงเพราะแสงสุรีสี ต่างหมุนรอบดวงอาทิตย์ชั่วตาปี สร้างทิวาราตรีบันดาลดล คุณครูคะ แล้วกลอนแปดมีวิธีการแต่งอย่างไรคะ ง่ายมากเลยจ้ะ ถ้าอย่างนั้นตั้งใจดูดีๆนะ กลอนแปดคือกลอนสุภาพที่นิยมแต่งกันมีลักษณะบังคับดังนี้ บทหนึ่งมีสี่วรรควรรคละ เจ็ดถึงเก้า คำที่นิยมกันคือวรรคละแปดคำสัมผัสนอกซึ่งเป็นสัมผัสสระบังคับดังนี้ เสียงวรรณยุกต์มีข้อบังคับการใช้เสียงวรรณยุกต์ดังนี้ คำสุดท้ายวรรคสดับใช้ได้ทุกเสียงแต่ไม่นิยมเสียงสามัญ คำสุดท้ายของวรรครับใช้เสียงเอกโทหรือจัตวา คำสุดท้ายของวรรครองและวรรคส่งใช้เสียงสามัญหรือตรี นักเรียนคะนักเรียนต้องจำไว้นะคะว่าการแต่งคำประพันธ์ร้อยกรองทุกชนิดผู้แต่งต้องเข้าใจลักษณะบังคับช่วยในการรับส่งสัมผัสหากใช้คำหนึ่งแล้วไม่อาจสัมผัสกันได้ก็ใช้อีกคำหนึ่งซึ่งมีความหมายเช่นเดียวกันเช่น คำที่มีความหมายว่าดอกไม้เช่นคำว่าผกา บุปผามาลีมาลาบุษบา คำที่มีความหมายว่าผู้หญิงเช่นคำว่านงครานนงรามกัลยานารีบังออนคำที่มีความหมายว่าป่าเช่นคำว่าดงไพรพนา คำที่มีความหมายว่าชีวิตเช่นคำว่าชีวีชีวาชีวัน คำที่มีความหมายว่าโกรธเช่นคำว่าขัดเคืองโมโหโกรธาคำที่มีความหมายว่านกเช่นคำว่าสกุณาปักษาบุหรง นักเรียนคะก่อนจากกันในวันนี้ครูมีกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้มาให้นักเรียนได้ลองทำกันด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด จงแต่งกลอนสุภาพถวายพระพรตามสัมผัสให้ถูกต้อง ตัวอย่างกลอนสุภาพถวายพระพร มิ่งมหา มงคล ชนทั้งชาติ ขอประกาศเทิดไท้องค์พระทรงศรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกแหล่งล่าทั่วธานี ขอบารมีคุ้มองค์พระทรงธรรม พระชนชื่นยืนนานวานบรรจบ แปดสิบชันษาครบเฉลิมขวัญ เหล่าทวยราชแซ่ซ้องฉลองพลัน รวมใจมั่นรักพ่อหลวงของปวงชน นักเรียนคะ อย่าลืมกลับไปฝึกแต่งคำกลอนและคำประพันธ์อย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เมื่อเราดูคลิปการสอนจบแล้วนะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนนะคะ จะสามารถอ่านบทร้อยแก้วและอ่านบทร้อยกองได้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านบทร้อยแก้วและบทร้อยกองกันเลยค่ะ บทฝึกอ่านบทร้อยแก้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูได้เลยนะคะ ในปัจจุบันกล่าวกันว่าเรากำลังอยู่ในยุคโลกาภิวัตน์หรือเรียกอีกอย่างว่าโลกไร้พรมแดน แต่จะเรียกอย่างไรก็ตามเถิด การอ่านก็เป็นกระบวนการสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาคนในทศวรรษนี้ เพราะโลกของการศึกษามิได้จำกัดอยู่ภายในห้องเรียนที่มีลักษณะรูปทรงสี่เหลี่ยมแคบๆเท่านั้น แต่ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศต่างๆ ได้ย่อโลกให้เล็กลงเท่าที่เราอยากรู้ได้รวดเร็ว ในชั่วลัดนิ้วมือเดียวอย่างที่คนโบราณกล่าวไว้ จะมีสื่อให้อ่านอย่างหลากหลายให้เลือก ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ที่เราคุ้นเคย ไปจนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ต เพราะการต่อสู้รุกรานกันของมนุษย์ยุคใหม่ จะใช้ข้อมูล สติ ปัญญา และคุณภาพของคนในชาติ มากกว่าการใช้กำลังอาวุธเข้าประหัตประหารกัน หากคนในชาติด้อยคุณภาพ ขาดการเรียนรู้จะถูกครอบงำทางปัญญาได้ง่ายๆ จากสื่อต่างๆ จากชาติที่พัฒนาแล้ว ต่อไปเป็นบทฝึกอ่านบทร้อยกองนะคะ บทร้อยกองเป็นมนุษย์หรือเป็นคน เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลั้วอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอย เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมนะคะ ตรงเครื่องหมายสีแดงๆนะคะ ที่ครูทำเอาไว้ ตรงนั้นเป็นการแบ่งวรรคนะคะ ให้นักเรียนอ่านได้ง่ายขึ้นนะคะ งั้นสำหรับวันนี้นะคะ ครูฝนขอจบเพียงเท่านี้และเราไปพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ